วันนี้เราจะมาทำ how to แต่งหน้ากัน หลังจากที่เราไม่ได้ทำ how to แต่งหน้ามาเป็นเวลานานมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแบบเหมือนเป็นผิวใสๆโชว์ผิวกระเบื้องนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ ให้ดูแบบอายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อายุแบบดูเด็กลงแล้วก็ผิวสวยเผยผิวใสนะคะ งานผิววันนี้นะคะที่ลี่เลือกใช้ก็จะเป็นจากแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือแบรนด์ COVERMARK นั่นเอง เพื่อรังสรรค์ผิวสวยแบบกระเบื้องแบบนี้นะคะ เพชรผมวิบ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 ก็วิธีการแต่งหน้าแล้วก็ลงผิวลุคนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย อุ๊ย น้องลิลลี่หน้าสดไปอีกขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราลงพวกบำรุงอะไรต่างๆ กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยลิลลี่จะใช้เป็นอันนี้เลย อันนี้เป็น COVERMARK Flawless Fit นะคะ เป็นรองพื้นอัดแข็งชนิดเนื้อครีม ซึ่งอันนี้นะคะเขาเคยเป็น favorite item ของลิลลี่ด้วยนะ เหมือนเขาเป็นอะไรที่ยิ่งผิวเราอะโดนเหงื่อโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งผ่องมันยิ่งสวย คือเป็นไอเทมลับเลยที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีความสุขภาพดีนะคะ ไม่เป็นสังขยานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูเป็นผิวงาน glass skin งานกระจกงานกระเบื้องด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะใช้กับตลับอันนี้นะคะ ใช้กับพัฟของเขาที่ให้มา แล้วก็แตะเนื้อผลิตภัณฑ์เล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ ค่อยๆปาด ปกติอะคือเราจะ tap tap กับผิวใช่ไหม แต่ด้วยความที่อันเนี้ยเขามีความปกปิดสูงมากๆเราใช้วิธีการลากพับแบบนี้แทนนะคะ เพื่อให้เนื้อของเขาเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งผิวหน้านะคะ แล้วก็ไม่ดูหนาจนเกินไปสำหรับลุคนี้เนี่ยลิลลี่คิดว่าลิลลี่จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะ เพราะว่างานผิวของน้องแอลลี่เขาจะมีความแบบวัยอ่อนวัยแรกแย้มเนี่ยอย่างตรงนี้ลิลลี่เป็นรอยสิวใช่ไหมเอาตัวเนื้อผลิตภัณฑ์อะ tap tap ตรงที่อยากให้ปกปิด เขาจะปกปิดได้แบบแน่นกริบมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้หน้าดูหนาแบบนี้ทั้งหน้า ก็คือเราจะต้องใช้วิธีการแตะแตะเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ปาดปาด ฝั่งนี้นะคะ คือเราลง COVERMARK Flawless Fit เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ลง คือฝั่งนี้ก็จะดูแบบมีความเป็น your skin but better อะแบบผิวดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเนียนเรียบดูไม่หนาจนเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงอีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นงานผิวที่เราลง COVERMARK Flawless Fit เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งทำการลงแป้งฝุ่นใดๆ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าส่วนอื่นกันก่อน เพราะว่าไฮไลท์ของดีของเด็ดไอเทมผิวเงากระจกประจำวันนี้ของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงท้าย มาถึงนางเอกของเราในวันนี้แล้วนะคะ ที่จะเนรมิตให้ผิวของเราสวยแบบกระจกนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยลิลลี่จะใช้ COVERMARK Moisturecoat Gel ซึ่งเปิดประสบการณ์บตบกมากกว่า 8 ปีของลิลลี่มาก คือลิลลี่ไม่เคยใช้แป้งนวัตกรรมเนื้อเจลที่ไหนมาก่อนบนโลกนี้ นี่คือครั้งแรก อันนี้นะคะเขาเป็นแป้งเนื้อเจลซึ่งล็อกเมคอัพด้วย water film นะคะทำให้ผิวของเราดู glow เหมือนมีพื้นผิวน้ำเคลือบอยู่บนผิว พอโดนแสงกระทบก็จะทำให้ผิวของเราดูฉ่ำสวยค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือกดเนื้อแป้งเจลออกมาเบาๆ1ครั้งค่ะ วนพับเบาๆตรง applicator วนจนกว่าเนื้อเจลจะซึมเข้าสู่พับนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดพับบริเวณผิวเบาๆ จะเป็นคนละวิธีกับ COVERMARK Flawless Fit นะคะ อันนี้นี่ก็คือใช้เป็นวิธี tap แทน ทำเหมือนเวลาเราลงแป้งฝุ่นเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแป้งเนื้อเจล ซึ่งอันนี้นะคะก็คือผิวครึ่งหน้าระหว่างการทา Moisture Coat กับไม่ทานะคะ จะเห็นได้ว่าผิวของลิลลี่นะมีความแบบสวยเงางามมากกว่านะคะ นี่พอลงไปแล้วนะคะ ผิวของเราก็จะดูเป็นผิวงานกระจกน้ำกิ้งไปอีก คงความประกายอยู่อย่างยาวนานนะคะ เขามีเซรามายที่จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการระเหยของน้ำบนผิว แล้วก็ปกป้องผิวจากความแห้ง เรายังมีประกายผิวสวยอยู่นะคะ แล้วก็ได้เซตพวก blush makeup ต่างๆนะคะ รวมไปจนถึง contour highlight ต่างๆ กับผิวไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจับไปผิวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ดูเป็นผิวธรรมชาตินะคะ ไม่แบบไม่หนาไม่โบจนเกินไปด้วยนะคะ คุณแม่ผิวแบบสาวญี่ปุ่นไปอีกนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ COVERMARK นะคะ ก็สามารถไปลองเล่นทั้งตัว Moisture Coat แล้วก็ Flawless Fit ที่ลิลลี่ชอบได้ที่เคาน์เตอร์ COVERMARK ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะไปช็อปออนไลน์กันได้ที่ covermark.co.th ได้เลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย